มันเขียวซีเลย
โอ้
มีสองแถวได้ไปเบิ่งทีเบิ่งรถมันหลายแถว
เขาเจ้าเอาไปใช้พระท่านนี่
บ่มันคือมีแถวอยู่สั่นคือหลายก็สองแถวอยู่
ค่อยเถือกคนเขาเจ้าเอาไปใช้นี่
ถ้าคนเกียน
โอ้คนแก่นเขาเจ้าใส่นี่ติ
ตัวนี้บอกใส่มือกว่าสองมือเกียน
เอาหัวเถือกอย่างเดียว
มันเสียทุนครับผม
โอ้นี่เพิ่นเอาไปใส่นี่พี่น้อง ของเฮานี่ก็แม่นบ่
ครับผม
เท่าใดซ้ำนี่
โอ้ย ว่าขายถึกๆขาย15 16นี่เลย
โอ้บ่ฮอด20,000ติ
มีแต่ว่างัวขึ้นงัวขึ้น
บ่
ไทยบ้านนั่น
เขาจะว่ามันขึ้นบ่ โอ้ไร่ละ15 16
ซื้อมา15 16 ให้รุดไป
โอ้เขาเจ้าเอางัวเถิกเนาะ เขาเจ้าเอาแต่งัวเถิกพี่น้อง
มึงเนี่ยตัวละหมื่น
หมื่นบ่ซ้ำ
กว่าบาทนึง
บ่
หมื่นกว่าบาท 10,500 600
บ่ ตัวนี้เดี๋ยวสั่นมันก็หมื่นคือกันบ่ นี่พี่น้อง เขาเจ้าซื้อขึ้นรถ งัวเถิกเขาเจ้าไปซื้อไปขุนต่อพี่น้องเขาเจ้ามารับซื้อ
เอาบักเล่เนี่ยขึ้นก้อนนี่นะ
ไป เขาไปกัดหางแล้วนะ
เอาบักเล่นะ
ต้องเตะหัวที่นี่
โอ้กัดหางบ่
ปล่อยหมาซะนี่ไปกัดหางเราบ่ได้บ่
บ่กินเขาได้ครับไปกัดหางรุ่นนี่
กัดหางเราบ่ได้บ่ เอาลองโซ่งดูโซ่กัดหางดู เอาแง่ไหม
นะ
กำลังสิก้มกัดมันก็ปั้วแล้วเนาะ
โอ้ รุ่นบ่ไหวรุ่น
โอ้ย แง่แง่ มีแต่งัวเนื้อพี่น้องตัวนั้นง่ายเดี๋ยวมันง่ายเนาะตัวนั้นเนาะ
นั่นเขาคืออะไร
เอามันใหม่เลยนะตัวนี้
ขึ้นไหม
เอาดูบอกนี่ จึ๊บนั่นน่ะ
ระวังไหมระวัง
โอ้เตะสดไม้ทางเจ้าของเลยน่ะ
ไปถึงเข้ามัน
สู่การหางอยู่บ่คือมหาเสน่ห์
กัดบ่ได้ดอกแบบนี้เตะ
ไปหัวหน้าไปดึงแม่ไปดึงเข้าไปเข้าไปแม่เจ้า แง่ไหมแง่ไหม มันบ่ขึ้นเนี่ยมันขวางหมูอยู่เสียเวลาหมูทวงเวลาหมูนี่แหล้ว ทุกท่านน่ะคือไปเจ้า
เฮ้ย มาดึงไว้
เอาตัวไม้ขึ้นไปแทนเลยตัวนี้มันบ่อยากไปแล้ว
ตัวนี้ที่หลังเสีย
เอาที่หลังหมูมันขวางหมูอยู่เว้ย โอ้ย หมูเขาขึ้นง่ายๆตัวมันมาค่าดีแต่หมูอยู่
ก็
ซื้อใส่มาขายบ่
ซื้อในแถวตลาดนี่
ซื้อในตลาดนี่ที่มาขายดิ
ซื้อในตลาด 6,000
โอ้
เจ้าว่า30,000กว่าคนนี้
แม่น อันนี้แห้งตาสั่งเอาด้วยของแกนี่เนี่ยข้างๆนั่น ไอ้ 6,000 5,000
บ่
นั่นตาสั่งนั่น ก็ผมบ่ได้ง้วน
หงายท้องจึงปึงเลยพี่น้องเอา ตายบาทนี่ซักแล้วบาทนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันสั้นพอดบ่เรือหงายหงาย ยังบ่เก่งบ่ เอาตูดลงมา เอาลูกไหมโอ้ยได้ลูกได้ละบัน เกือบ งัวพี่น้องงัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อใส่น้อย เขาเจ้ามาซื้อไปขุน ฟาร์มใหญ่เขาเจ้าซื้อเขาฟาร์มใหญ่ขุน มันขึ้นยากอยู่บักนี่ ระวังเด้อ เอาจกขาหนามันขึ้นด้วย ล้มทับเจ้าของเด้อ ยก สองมือจะมือเดียว เอายกขาเอา กัดหางบัดนี่ โอ้ตัวมันยากมันยากเลยเนาะ
โอ้ยยาก
ของเจ้าเหรอข้ามเมืองจ้าอยู่บ่ไปเลย
ขึ้นละวัน
บ่คืนเรียกบ่ขึ้นตัวด้วยนั่น ดึงแห้งๆนั่นเด้ นั่นเด้
เอ้ยขนาดนั้น
โอ้โหเป็นมั่วอยู่
สงครามดิ
อุ่นอ่ะไฟบ่มีบ่นั่นน่ะ
อิวเสื้อเข้า
ตัวใหญ่หัดมีแต่ถล่ม ตัวน้อยผัดเป็นมวยบาดนี่ โอ้ยทีมงาน มีแต่เด็กหน่อยเนาะ <laughs> สู้ประสบการณ์สูงบ่เห็น โอ้ยเด็กหน่อยเขาเจ้าก็ใส่วีซ่าเขาเจ้าอยู่ เอาอยู่ละเอาเร่งเร่งมวยใหม่มวยใหม่ธรรมดาละเจ้าน้อยก็เก่งดอก
ใครอยู่มันแห้งอยู่บ่
เอาอย่าเข้าไปใกล้ตัวน้อยเด้อมันสิดีดเด้อน่ะนะ ตัวน้อยมันถีบเก่งเถอะดิ
ลูกพี่ผมเอายังมาขาย
บ่ขึ้น
บอกไปเอาเงินเด้อ บ่ไปเอามาได้
บ่ขึ้นบ่ย่อมขึ้นห้องอูกย่อมเหรอ
มาแล้วดิ
เอาไฟไปไหนน่ะนี่อยู่บ่ไฟ
บ่มีให้ดอกมันสิมีแม่มันหยังกดไฟมาว่าจะบ่ได้ไปต้มผู้อื่นอีกนะ
บ่ย่อมขึ้น
ขาขึ้นขึ้นตัว
หัวหน้าเพิ่นไปใส่
มันจะเตะได้รอดเลยประจำนะ
บ่เอาบักแดงน้อยนั่นขึ้นก้อนนั่น
เออเดี๋ยวเขามาดิ เดี๋ยวเขาเท่านั้น
อ๋อตอนนี้
ยอมโลดท่านพยศ
จึบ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  บ่ยอมยอมตายดีกว่าย่อมขึ้นรถไฟอ่อนเหรอกัดหางเอา
มันไฟเบิดบ่รอดเซ็ต
โอ้ย
เจ้าเบิ่งกันมันไฟมันเบิดบ่
ตรวจไฟติ
ตรวจไฟมันรู้ไฟเบิด
พยศขนาด
มันสูงบ่เหรอ หมูเขายังขึ้นเนาะ
บ่ขาย
โอ้ยระวังระวังจุ๊บ โอ้ตัวนี้ดึงแม่ดึงแม่
ตัวนี้ขึ้นไว้อยู่ตัวแดงนี่
ตัวนี้บ่มักแง่มันย่านไฟอยู่จะไปแง่เอาไฟจอดเอา
เอาหัวมาแล้ว
จับหางอุ้ยระวัง อุ้ย นั่นน่ะ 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 นั่นน่ะ
โอ้ เป็นมวยขนาด
เป็นมวยได้นี่
บ่ดึงเลย
เออ มวยถีบได้นี่
ข้าวผูกขา
ห้อยมหาเสน่ห์ไปกำหำมันไหม
บ่ดึงขนาด
หำพอต้นอยู่นั่น โอ้ย สองตัวนั่นน่ะ
ขึ้นแล้วบัดนี้
บ่ขึ้น พุ้นน่ะ อันตรายเด้อไม้นั่น
อันตราย อันตราย
ไม้อีพงใส่เจ้าของนั่นแล้ว
เจ้าของงัวก็บ่เอาขึ้นซอยเขาเจ้า
ไผล่ะเจ้าของงัว เจ้าของงัวได้เงินได้เงิน บ่แม่น คนละบ่แม่นเด้ บ่แม่นเด้ ให้เขาไปลองรู้บ่นี่ ปล่อยแต่จักหน่อยบ่ไหวเด้ หัวหน้าใหญ่ไปสูงเนาะ จักหน่อยมันเบิดวิชาละ เอาขึ้น เอาขึ้นแล้วบัดนี้ เอาดึงเอาขาหน้ามันขึ้นนี่ ผู้ยู่หางก็เข้าไปยู่ดากมันได้ไหม
ตั้งพยศนี่
บ่ยอมไป โอ้ ขึ้นแล้วบัด ได้การ์ดบัดนี้ ตึ๊บ
โอ้ย ตะปูนอนอยู่ได้
โอ้ เขาเจ้ามี นั่น อุ้ย ระวังไม้เด้อ
มันจะตีปากไหม
เร็วๆ จึ๊บ
นอน นอน นอน
อย่าให้โงยเด้อ ดันดึงซอยกัน ซอยกัน
ดึงหาง
เขาไปยู่ดากมันน่ะ เก้า เก้า
บ่ดึง ทุกเรื่องอยู่ซื่อ
ๆ โอ้ย เรียบร้อยแล้วบัด ตัวนี้ของแท้เด้อตัวนี้
ตัวนี้มันน้อยก็ดึงฮูดไปรถตัวนี้
บ่จะว่าฮูด ของแท้ ของแท้
เหยียบไว้ ค่อยยกเอาไว้
ดึง โอ้ย เว้ย พุ้นน่ะ สองขาพุ้นบัดนี่ พุ้นน่ะ บ่แม่นขาเดียวเด้ มันหอม มันยอมแล้ว มันยอมแล้ว โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว ขาบ่ยอมถก ดึงขาหน้าขึ้นซะก่อน มันขึ้นยาก เอา เอา มึงจะบ่ขึ้นอีหลีบ่ติ เอา เอาเจ้าเติมทำให้มันแล้ว เล่นสูตร ระวังเด้อ ขาหลังมันเด้อ มันสิดีดเด้อ เออ ขึ้นแล้วบาดนี่ แซง แซง เรียบร้อยแล้วบาด ได้แล้วบาด เออ โล่งใจแล้วบาด เจ้าของเพิ่น